ค่ะ เรามาดูคำคล้องจองประโยชน์ของดินหินทรายกันนะคะ ดินหินทรายใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนที่อาศัย ทำถนนโรงเรียนวัดทั่วไทย ทำของใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ย ต่อไปเราจะไปเรียนเรื่องดินหินทรายกันนะคะ หน่วย ดินหินทราย ลักษณะของดิน ดินมีสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำ มีเนื้อละเอียด อุ้มน้ำได้ดี เหมาะกับการปลูกต้นไม้ ลักษณะของหิน หินมีลักษณะเป็นก้อนแข็ง มีสีและรูปร่างที่แตกต่างกัน ลักษณะของทราย มีสีน้ำตาลอ่อน สีเนื้อ สีขาว มีลักษณะเป็นเม็ดที่หยาบกว่าดินและไม่อุ้มน้ำนะคะ หากบริเวณริมบ้านเด็กๆ มีดินหินทราย ลองสัมผัสดูนะคะว่ามีลักษณะอย่างไร
ประโยชน์ของดินหินทราย ใช้ในการก่อสร้าง เช่น สร้างบ้าน สร้างอาคาร และตึกต่างๆ ค่ะ สามารถนำมาทำของใช้ต่างๆ เช่น ทำเครื่องปั้นดินเผา โอ่ง หม้อ แจกัน ประโยชน์ของดินหินทราย ดินยังปลูกต้นไม้ พืชผักต่างๆ ให้เราได้รับประทานอีกด้วยค่ะ สิ่งมีชีวิตในดินหินทราย ก็จะมีมดและแมลงต่างๆ ที่อยู่ในดินหินทรายค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตในดินหินทราย มีซากพืชซากสัตว์ เช่น เปลือกหอย หรือท่อนไม้ต่างๆ ค่ะ การดูแลรักษาธรรมชาติรอบตัว รักษาธรรมชาติให้อยู่กับเราไปนานๆ เช่น ไม่ทิ้งขยะตามสถานที่ต่างๆ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด
ค่ะ การบ้านในสัปดาห์นี้จะมีทั้งหมด 4 แผ่น เริ่มจากแผ่นแรกนะคะ ให้เด็กเขียนคำที่กำหนดในกรอบสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง จะมีคำว่าดิน หิน ทราย ฉันมีสีดำ เป็นก้อนขนาดเล็ก ฉันปลูกต้นไม้ ฉันคือใคร นำคำมาเติมนะคะ ฉันมีสีน้ำตาล เป็นเม็ดเล็กๆ เด็กๆชอบเล่น ฉันคือใคร ฉันมีหลายสี เป็นก้อนแข็ง ใช้มาสร้างบ้าน ฉันคือใครคะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กวงกลมล้อมรอบสิ่งที่ใช้ทำอุปกรณ์ตามภาพด้านหน้า กระถางทำมาจากอะไรคะ ครกทำมาจากอะไร และแก้วทำมาจากอะไรคะ ค่ะ ในใบงานนี้นะคะ ให้เด็กวาดภาพต้นไม้ และตกแต่งกระถางให้สวยงาม เด็กจะระบายสีหรือจะฉีกตัดปะก็ได้นะคะ ค่ะ และสุดท้ายให้เด็กเขียนตามรอยปะและโยงเส้นจับคู่คำที่สัมพันธ์กับภาพคำว่าทราย หิน แล้วก็ดินค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในบทเรียนกันนะคะ เริ่มจากคำแรก sand S A N D sand แปลว่าทรายค่ะ ต่อมานะคะ rock R O C K rock หิน และสุดท้าย soil S O I L แปลว่าดินนะคะ เด็กๆต้องลองหัดอ่านออกเสียงคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ